คน
อุ๊ย
กี่คน
ไอ้ยาอาจุนี่หนึ่งนี่
ต้องเป็นของช้างงาแน่นอนทุกคน มาแล้วจ้า จุ๊บแจงมาหาคุณหมอแล้วนะคะ โอ้โหวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้วนะคะ
นี่จะตรงไหนครับ
จอดในร่มเลยค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจอดค่ะ อึ๊บ ไปกินกล้วยคุณหมอนะคะ ไปกินกล้วยคุณหมอก่อน กล้วยคุณหมอจะมียาอยู่ข้างในนั้นด้วยนะคะ
พี่ครับพี่พศเอาให้ แต่ยายนั่นไปแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาหน่อย
หมาน้อย
ปาก
อาปากค่ะ
ไป
เอาไปด้วย เดี๋ยว ลุง
ผมไปสมุทรสาครครับลุงหมอ
เดี๋ยวพี่สุพจน์จะไปด้วยนะคะ
เอานี่ไปด้วย
ยืนกินกล้วยสวย
ไอ้เนี่ยเหรอช้างเหรอ
ๆกับพ่ออยู่นี่
เอาอยู่นี่เอายาให้อยู่นี่ด้วยเด้อ
ไม่เองต้องหาที่ร่มนะเว้ย ตรงนั้นร้อนจัดเลย
วัดตกกลาง
เออนะขอเขา
โอ้ย
ไม่ใช่ต้นไม้เยอะไหมที่นั่นน่ะ
นี่แบบนี้เลยค่ะนี่
พยายามอยู่ที่ร่ม
วัดโกกาก
เออ
อยากจะบอกคุณสุพจน์การ
โอ้เราคนลงทะเลอยู่ตั้งกี่ปี
แล้วมันจะกินได้สักกี่กิโล เองกินเป็นร้อยกิโลมีปัญหาเลยนะไอ้
มาพร้อมแล้วนะคะ
นั่นนะ
พร้อมแล้ว
เยอะเลยวัดโกกลางเนี่ย
วัดดัง
วัดดังเลย
กงดักรอแล้วนะคะ
เอาตัวไหนไปอีกตัวนะ เฮ้ยแล้วเอาอยู่เหรอ ควานกี่คน ควานกี่คนควานกี่คน ควานกี่คน เออ
สะดุ้ง สะดุ้งเลย อุ้ยเกงในสั่นเลย
ไอ้ยาอาจุนี่หนึ่งนี่
หมาน้อยนะคะหมาน้อยสะดุ้งเลย เอ ขอบคุณค่ะ นี่ 7 ปีตัวเบลเลอร์คุณหมอบอกว่าจุ๊บแจงตัวเบลเลอร์เลย
เกือบ2แล้วตัน9
7 ปีนะคะ
อยากไปเที่ยวที่นี่
คุณหมอบอกแจงตัวเบลเลอร์เลยเดี๋ยวเราเอายาไปให้พ่อยูนี่ด้วยนะคะคุณหมอฝากยาให้พ่อยูด้วย นี่ต้องเป็นของช้างงาแน่นอนนะคะนี่ นั่นนั่นนั่นนี่ ต้องเป็นของช้างงาแน่นอนทุกคน ฟินมากนะคะ
ดมขี้ใครเนี่ย
ฟินเนาะแจงเนาะ
ขี้ช้างงาแน่นอนถ้าเป็นขี้ช้างตัวเมียไม่ดมขนาดนี้
โอ้ยเขี่ยเล่นอีกแจง ไม่ใช่ลูกบอลนะกลิ้งเล่นเฉยเลย โอ้โอ้เตะดิน นมงา เรียบร้อยนะคะจุ๊บแจง วันนี้รอบนี้มีสะดุ้งนิดนึงนะคะแต่ก็ยังนิ่งได้อยู่นะคะ แล้วก็มามีความสุขกับก้อนอึของช้างงาต่อนะคะ ลืมเจ็บเลยแจงบอก ลืมเจ็บเลยนะคะ แสดงว่าตอนไปสมุทรสาครก็จะมีสมาชิกเพิ่มอีกหนึ่งคนก็คือลุงสุพจน์นะคะ นี่ มาน้อยของลุงสุพจน์ จะไปอยู่ช่วยดูแลพ่อยูนี่ด้วยนะคะ
หลักอยู่ยาก
ไม่เห็นหน้าได้เห็นขี้ก็ดีใจแล้ว
พยายามอย่าให้กินมากนะเว้ยมีปัญหาเรื่องระบบทางเดินอาหาร
ก็เอายาเราไปด้วย
ไม่รู้อ่ะ ก็ต้องพูดให้เขารู้เรื่องว่ามันกินมากไม่ได้
ได้ครับ ก็ไปพบปะเจอ
อ่ะบอก
ประมาณนี้
2,000กินได้เต็มที่ประมาณ 150 กิโลกรัม
อ๋อขอบคุณดาว 2,500 ดวงจากพี่จีน่านะคะให้กับท่าโกงด่าขอบคุณค่ะ
ข้าวสารกระสอบครึ่ง
ขอแค่กลิ่นกี้ก็พอใจแล้ว
กินได้เต็มที่นะ
ลูกสาวเราเป็นคนง่ายๆนะคะ
วันเดียวนะ
วันเดียว
โอ้ยกินนี่เดียวประมาณ
อ๋อแต่มันต้องขี้ไงเรา
อ๋อ
ตีแล้วข้าวสารกระสอบนึง
ตกมัน
หมอใส่ดีนี่เลยนะ
รอยตกมันเลยคุณหมอ
อาหาร
รอยตกมันด้วย
นะ
ตกมันเนี่ย
เฮ้ยเองบอกว่า9 ปีไม่ใช่เหรอ
เนี่ย
7 ปี
ฮะ
รอยตกมัน
7 ปี
ว่าคือแม่มันแหละ
เฮ้ยปกติมัน15 ปีถึงอ่อน
แม่มันตกมันตลอด
ตกตั้งแต่5 ปี
เหรอ
<laughs>
ช้างพิการเลยเหรอ
เป็นบ้า
อ้วน
อ๋อคุณหมอบอกว่าปกติช้าง
ถ้าเป็นหน้าฝนช่วงนี้แม่มันคือ
จะตกมันตั้งแต่อายุ 15 ปีขึ้นไปนะคะแต่จุ๊บแจงเราตกตั้งแต่5
ออกเป็น ขาว ใช่
ปี
ควานเขาก็กลัวเขาบอกว่าเป็นหนองอะไรเนี่ย
แม่หมวยก็ตกมันตลอดนะคะแม่หมวย
ผมเคยเห็นแล้วว่ามันออกเป็น
เออ
ใช่ไหม
ก็โอเคนะคะเรียบร้อยหนูสมบูรณ์
ก็ตก
<laughs> คุณหมอตกใจอย่างแรกคือถามว่ากี่ปีเราบอกว่า7 ปีแกบอกตัวเบ้อเริ่มเลยค่ะว่า ตกใจอย่างที่สองคือตกใจจุ๊บแจงตกมันโดยปกติช้างจะตกมัน15 ปีขึ้นไปคุณหมอบอก
แล้วกูไม่ ไออยู่นี่ได้เหรอ
ใครพ่อคุณละพ่อคุณไปไม่ได้อยู่บ้านอย่างเดียวยกเว้นกำลัง
แจงได้กินกล้วยไป3 หวีแล้วค่ะ4 หวีแล้วอีกหน่อยน้องชมพูต้องพ่วงนะคะ
ช่วยเหลือตัวเองได้ ผู้ชายต้องเก็บ
<laughs> ไป5 เชือกเลย
ทำให้ขี้เกียจวะ
ได้มาหลายปีอยู่
ไปฟินต่อจ้ะ
แต่มันแตกเส้นใหญ่เส้นสำคัญเลย
แฮปปี้กับกองขี้ต่อนะคะ
ตรงอื่นก็เป็นฝอยเป็นไปขอบคุณครับผมลุงหมอ ครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไปเตะบอลกัน ต้องไถออกต้องไถออก
ต้องพกกลับบ้านไปด้วยไหมแจง กองขี้เขาเนี่ย
ฟ้าขาว